One, two, three, four.
สวัสดีค่ะบีบีนะคะ วันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกค่ะบีได้เข้าไปประกวด Miss Super Idol Thailand นะคะ แล้วก็ได้เข้ารอบ 24 คนสุดท้ายค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะบีได้เริ่มมาปรับรูปหน้านะคะ เพื่อที่จะให้ถ่ายรูปออกมาสวย จะเป็นยังไงก็ติดตามได้เลยค่ะ
ไม่เคยทำเลยครับ
เคยแต่ฉีดฟิลเลอร์ที่
ว่ากล้ามเนื้อ platysma ตรงนี้นะครับ จะเป็นกล้ามเนื้อที่เกาะระหว่างไหปลาร้าและดึงมาที่ใบหน้าที่ทำให้กรามเราดูใหญ่ วันนี้พบกับหมอเอนะครับ วันนี้ก็มากับน้องบีบีคนสวยของเรา ก็สำหรับใครที่เป็น FC น้องบีบีก็ฝากติดตามแล้วก็ตามเชียร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้หมอก็จะมาเพิ่มเติมปรับใบหน้านะครับ แล้วก็ดูความสวยให้กรามนะครับ จริงๆหน้าดูเล็กอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอยากให้ดู เรียวเล็กลงไปอีก ก็คือวันนี้เราจะมาฉีดโบท็อกซ์หน้าเรียวลดกรามนะครับ ก่อนหนึ่งก็คือดูกล้ามเนื้อตรงนี้เวลาเรากัดเห็นไหมครับ มัดนี้นะครับที่เป็นกล้ามเนื้อที่ทำให้ใบหน้าเราใหญ่แล้วก็ดูนูนขึ้นมาหมอก็จะฉีดเพื่อปรับกล้ามเนื้อมัดนี้ให้เรียวลงไป แล้วก็พร้อมกับลิฟต์ใบหน้าด้วย ข้อที่2ก็คือกล้ามเนื้อที่ดึงใบหน้าเราลง เราจะลิฟต์หน้าเราจะยกหน้าได้ยังไงบ้าง ก็คือใบหน้าของเราจะมีกล้ามเนื้อบริเวณคอ เรียกว่ากล้ามเนื้อ platysma ตรงนี้นะครับ จะเป็นกล้ามเนื้อที่เกาะระหว่างไหปลาร้าและดึงมาที่ใบหน้าของเราที่ดึง คอเราลงมา อันนี้หมอก็จะคลายกล้ามเนื้อบริเวณนี้ด้วย เพื่อให้หน้ากระชับขึ้น และกล้ามเนื้อตัวต่อไปที่หมอจะคลายกล้ามเนื้อคือกล้ามเนื้อตรงมุมปากเป็นกล้ามเนื้อเห็นไหมกล้ามเนื้อที่ดึงมุมปากเราลงทำให้มุมปากเราตกแล้วมุมปากเราคว่ำลง อันนี้หมอก็จะคลายกล้ามเนื้อตัวนี้ด้วย อีกตัวหนึ่งที่จะคลายคือกล้ามเนื้อบริเวณคางที่ทำให้คางเราย่นหดสั้นหมอก็จะฉีดกล้ามเนื้อ ช่วงคางนะครับ กล้ามเนื้อมัดแรกที่หมอจะฉีดก็คือกล้ามเนื้อมัดนี้เป็นกล้ามเนื้อที่ทำให้กรามเราดูใหญ่ เวลาเราฉีดเนี่ยถ้าเราฉีดไม่ดีพอทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยไม่กระจายทั่วพอเนี่ยบางเคสเนี่ยจะเห็นเป็นก้อนเป็นลำๆนูนๆขึ้นมาได้ แต่ที่สำคัญเวลาคนที่ฉีดลดกรามเนี่ยบางคนเนี่ยเกิดปัญหาคือยิ้มแย่ๆแล้วก็เหมือนยิ้มแบบโบท็อกยิ้มได้ไม่สุดไม่เต็มที่ อันนี้เกิดจากอะไร เกิดจากที่บริเวณมุมปากเราเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งปุ๊บ อยู่จากมุมปากมาเกาะที่กล้ามเนื้อกรามนี่แหละจะเป็นกล้ามเนื้อชิ้นเล็กๆตรงนี้เรียกว่ากล้ามเนื้อไรโซเลียสเวลาถ้าฉีดไปโดนมาด้านหน้ามากเกินไปหรือบนมากเกินไปเนี่ยทำให้ไปโดนกล้ามเนื้อมัดนี้ด้วยทำให้เวลาเรายิ้มเนี่ยทำให้เรายิ้มได้ไม่เต็มที่นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นส่วนที่ต้องระวัง กล้ามเนื้อต่อมาที่หมอจะฉีดคลายก็คือกล้ามเนื้อที่ดึงมุมปากเราลง เกาะตรงนี้มุมปากตกมุมปากคว่ำให้แก้โดยการฉีดกล้ามเนื้อมัดนี้ด้วยแล้วก็กล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งที่ทำให้คางเราหดสั้นลงเราเรียกว่า mentalis หมอก็ต้องฉีดคลายกล้ามเนื้อมัดนี้ด้วย อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือกล้ามเนื้อที่เกาะจากคอเราเนี่ยเกาะจากตัวบริเวณไหปลาร้าแล้วก็ขึ้นมาดึงหน้าเราให้ลงมาเนี่ยเป็นเรียกว่ากล้ามเนื้อ platysma หมอก็จะฉีดคลายกล้ามเนื้อบริเวณคอตรงนี้ด้วยนะครับวันนี้ตัวโบท็อกที่หมอจะฉีดให้น้องบีบีก็คือหมอจะเลือกใช้ตัวนาโบตะไม่ว่าเราไปฉีดโบท็อกที่ไหนเนี่ยให้เรา ดูให้ชัดเจนก่อนว่าเราได้ตัวโบท็อกที่เป็นของแท้นะครับว่าเป็นของอย.ของที่ได้มาตรฐานเท่านั้นนะครับเพราะว่าของก๊อปของหิ้วตอนนี้มีค่อนข้างเยอะแล้วเวลาที่เอามาฉีดเนี่ยคุณภาพได้ไม่เหมือนกับของที่นำเข้ามาอย่างถูกกฎหมายแน่นอนนะครับ แล้วจากนั้นก็ให้กัดฟันนะครับการฉีดเนี่ยที่สำคัญคือต้องให้กระจายทั่วๆกระจายทั่วๆกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อที่ทำให้ใบหน้าเราใหญ่นะครับกล้ามเนื้อตัวนี้ ที่บริเวณกัดและแข็งๆเวลาเราฉีดไปประมาณ2สัปดาห์เนี่ยหน้าเราก็จะเรียวเล็กลงและที่สำคัญเนี่ยคนที่หน้าใหญ่ๆบานๆเมื่อเราฉีดกล้ามเนื้อมัดนี้เป็นประจำกระดูกส่วนที่เป็นกรามเนี่ยก็จะแอบสอบไปก็คือจะเล็กลงไปด้วยนั่นเองอันนี้เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ฉีดกล้ามเนื้อมัดนี้บ่อยๆ เวลาหมอฉีดเนี่ยจะไม่ฉีดให้มันสูงเกินไปเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าฉีดสูงเกินไปก็จะมีปัญหาแก้มตอบหรือว่าถ้าฉีดมาข้างหน้ามากเกินไปเนี่ยก็จะมีผลต่อกล้ามเนื้อมัดนี้ที่พาดอยู่ตรงนี้มีผลต่อการยิ้มทำให้เรายิ้มแย่ๆยิ้มไม่เป็นธรรมชาตินะครับกล้ามเนื้อต่อไปที่หมอจะฉีดก็คือกล้ามเนื้อบริเวณคางที่ทำให้คางเราหดสั้นถ้าเราฉีดไปเนี่ย กล้ามเนื้อบริเวณ คางเราจะคลายตัวออกหน้าเราจะดูเรียวยาวขึ้น กล้ามเนื้อ mentalis กล้ามเนื้อมัดนี้นะครับอยู่ค่อนข้างลึกแล้วก็ติดกับกระดูกเลยถ้าเราฉีดในตำแหน่งที่ตื้นเกินไปก็ไม่ได้ผลจะไปโดนกล้ามเนื้อมัดอื่นด้วยก็ทำให้มีผลต่อการยิ้มด้วยเช่นกัน กล้ามเนื้อต่อไปเป็นกล้ามเนื้อที่ดึงมุมปากลงคราวนี้คนที่มุมปากคว่ำมุมปากตกเรามาคลายกล้ามเนื้อมัดนี้ก็จะช่วยให้มุมปากเราดูยกขึ้นกล้ามเนื้อมัดนี้อยู่ค่อนข้างตื้นห้ามฉีดลึก ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่อีกมัดหนึ่งที่หมอจะฉีดคลายก็คือกล้ามเนื้อ platysma ที่เกาะระหว่างไหปลาร้าและขึ้นมาดึงใบหน้าเราอันนี้หมอจะฉีดคลายกล้ามเนื้อมัดนี้พร้อมกับลิฟต์หน้าไปในตัวด้วยกล้ามเนื้อมัดนี้อยู่ตื้นเพราะฉะนั้นห้ามลงลึก ตัวนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งที่ใช้ในการดึงคอเราลงมากล้ามเนื้อนี้จะดึงใบหน้าเราลงมาแต่ข้อสำคัญข้อระวังก็คือกล้ามเนื้อมันนี้ห้ามฉีดมากในปริมาณที่มากเกินไปจะมีปัญหาในเรื่องของการกลืนอาหารที่ลำบากแล้วก็เรื่องของการหายใจด้วยกล้ามเนื้อที่คอก็ต้องฉีดโดยความระมัดระวังเหมือนกัน กล้ามเนื้อมัดนี้ฉีดตื้นๆพอนะครับไม่เหมือนกับการที่ฉีดกล้ามเนื้อกรามกล้ามเนื้อกรามนี้ต้องฉีดเข้าไปในลึกในชั้นกล้ามเนื้อ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการฉีดโบท็อกซ์ให้คลายกล้ามเนื้อใบหน้าให้เรียวลงแล้วก็ยกกระชับใบหน้าส่วนล่าง